เก้าสิบถึงร้อยเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยถ้วยร้อยหนึ่งก๋วยเตี๋ยว
ถ้วยหกสิบเจ็ดสิบ
ไม่กินเก้าสิบเก้า
อร่อยมาก
อ๋อนั่นไหม
กินสองถ้วยยังได้เลย
สองจาน เขากินได้
เดี๋ยว พักนี้กินเยอะแล้วเจ้า
ค่อยแวะคาร์ดิโอเอา
อือหือ อร่อยจริง <laughs> เจ้าไปกินยำสามดิบเจ้านุ่น อืม
อืม
อร่อยจริงๆ
ขอกุ้งครับแม่ขอกุ้ง
หืมตุ้งไว้ให้น้อง
เฮ้ยของคนอื่น
มาทำอะไรคะ
รอยำสามดิบตัวเองก่อน
ถ่ายลงช่องน้องแก้ม
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยจริง
ต้องอะไรไอจีเหรอ
อืม ลงยู
ชิมคำหนึ่งพ่อ
ลงอะไรยังไม่รู้ถ่ายไปก่อน
อร่อยมาก
อร่อย แล้วยำสามดิบกับอันนี้อะไรจะน่ากินกว่ากันนะ
อืม ยอดมันไม่ไข่นะ ซื้อร้านเหรอ
อะไร
ซื้อร้านเลย
ก็แก้มรวยๆซื้อได้
โอ้
อยากรวย
ซื้อร้านนี้เลย
แล้วต้มยำ นี่พ่อ